ม โอเคหนึ่งสองสามเป่า
Mommy and I and I.
อ้าวก็เป่าพร้อมกันแล้วไง
But welcome to T Family.
สวัสดีค่ะ Welcome to T Family
Mommy, what is what? Mommy, what is it?
ปลา ลูก
Mommy, what is it? Mommy, what is it?
วันนี้นะคะ
Daddy,
เป็นวันเกิด
can you say the rice?
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
Library?
วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของนี้นะคะ เราก็กินกันห้าคนนะคะก็สามคนค่ะก็มีแม่แล้วก็สามีนี้แล้วก็นี้นะคะ เพราะลูกไม่น่าจะกินอันนี้ ลูกสามีซื้อมานะคะ วันนี้ทำงานนะคะ ไปทำงานมา งานยุ่งนะคะ ก็เลย อันนี้ภาษาเรียกว่าอะไรเพราะแม่ชอบเรียกผิด
โทโบกิ
โทโบกินะคะ แล้วก็มีไก่ ขอหน่อย แล้วก็มีไก่นะคะ ไก่เกาหลี แล้วก็มี มีเส้นโซบะเหรอ อันนี้สามีทำนะคะ ลองชิมสักหน่อย อืมอร่อย ไก่มาไว้ตรงนี้พ่ออืมมันเพิ่งมาพ่อยังร้อนอยู่เลย
ก็มานานแล้วนะ
หนูว่าร้านที่เราไปกินที่ร้านอร่อยกว่านี่โทรหาแม่นี้ที่ไทยนะคะได้ไหมแม่อินเทอร์เน็ตใครไม่ดีวะอืมเขากลับบ้านกันหรือเปล่า Happy birthday
ไม่ได้เลย
มากิน
Birthday to you
แม่แม่ชวนมากิน
มาเร็ว
อะไรอ้วนอ้วนอ้วน
<laughs> สองทุ่มแล้วเนี่ยเมื่อคืนกินข้าวสองทุ่ม
หืม
จำได้ปะเนี่ย
อืม พ่อสั่งแบบเผ็ดมา
อืม โอเคป่ะ
เผ็ด
ก็นี่ไงกินโซบะตัด
เริ่มอิ่มแล้วมัน อืม อร่อยทุกอย่างเลย หิวอ่ะ แต่ตอนนี้อิ่มแล้ว
กินทูน่ายัง
ยัง
อร่อย เนื้อโอเคแหละ
พ่อกินไปตรงไหนมา <laughs> ตรงนี้ค่ะคนไม่ดูดบุหรี่นะคะ
มันมันมันอย่างนี้
โดนน้ำหรือเปล่า
What's this? What's this? What's this?
เค้กลูก
Is the cake?
เออ
What's the cake for?
For mommy birthday ไง มามี่ซื้อเองเนี่ยเห็นไหม กินน้ำก่อน
What is Mommy, I want to see your cake. Mommy, I want to. Mommy, but today is my birthday.
Oh, today is my birthday. Can I be my day?
No, but ten is my birthday.
สวัสดีครับวันนี้ของวันแม่วันของแม่โอเค
ของ you you is soon. We can blow together. Let daddy work out first.
I but but ten is my birthday.
อ่ะกินน้ำก่อนลูก
Pretend. Please. One candle.
ลูกชายต้องการวันเกิดอยากอยากเป็นวันเกิดของตัวเอง
Cream on it.
ฮะ
What's got cream on it?
Because it's my birthday, I want a cream on top of my cake.
<laughs> Ah! Fire!
เวลาจุดอย่างนี้ มันไฟมันจะได้อยู่
Oh no!
นาน
No, the fire! Oh no!
มันจะ ไหม้มือ
Oh no! It'll burn! Oh, the fire! Jimmy, Jimmy! Dang, dang! Hmm?
ไปเรียกยายแขกมาเนอะ
Yeah! Yeah! Yeah!
จะได้เรื่องไหมคะ วันนี้
I did it! Chicken!
ใช่ครับไม่เป่าไม่เป่าให้แม่เป่า
เนอะ ไปเลยไป
Mommy, it was my birthday!
ก็ทำไมถึงไม่ไม่รอก่อนอ่ะ
Happy birthday. Okay.
รอให้มันจุดเสร็จก่อนแล้วค่อยเป่า
Sing first sing.
Sing first
Happy birthday to you.
เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนรอก่อน
Happy birthday to you. Oh no.
เดี๋ยว โอเคแฮโอเคพ่อพ่อพ่อกับแม่พร้อมยัง
Happy birthday to you.
โอเค โอเคพร้อมพ่อมา
Happy birthday to
เข้ามาเลยก็ หนึ่งสองสาม
Happy birthday to
Happy birthday to you
you.
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to me
No, no, to Patrick.
Happy birthday to you
To me. It's my birthday today.
เดี๋ยว แม่เดี๋ยวแม่ขออธิษฐานก่อน ขอให้สุขภาพร่างกายของทุกคนนะ
Happy birthday to
พ่อแม่นี้
you.
แล้วก็แม่กี้ แล้วก็กี้ แล้วก็ลูกๆนะ แข็งแรงตลอดไปเลย ขอให้มีงานทำตลอดปี ขอให้ busy แบบนี้ทุกวันไปเลย ขอให้ลูกมันเลิกดื้อเนี่ย โอ้ยจะขอเป่าเค้ก ขอให้ขายของได้ดี ขอให้ ขอให้อารมณ์หงุดหงิดมันไม่มี ขอให้ ขอให้ลูกมันเลิกเป่าเค้กแม่มัน
<laughs>
โอเคค่ะ ขอแค่นี้แหละ สาธุ สาธุ โอม โอเค หนึ่ง สอง สาม เป่า
Mommy, am I, am I?
อ้าวก็เป่าพร้อมกันแล้วไง
Yay!
But
จะเป่าใหม่ เป่าใหม่อ่ะจุดจุด ต้องจุดใหม่ เดี๋ยวดิ
My why, why I played that one last night? Hooray! Ah. Mommy.
โอเค
Happy birthday!
เอาเป่าแพทริกเป่า โอ้อาไทย
Do I have to sing it first?
เนี่ย อันนั้นโอเคไทย return ต้อง
Ah.
พ่ออุ้มไทลี่หน่อย
Here, here, stand here, stand, stand.
โอเคไทลี่เป่า โอ้น้ำลายลงเต็มเลย เอ้
Mommy, me again.
ย จะได้กินเค้กไหมเนี่ย ขอเป่ากันอยู่เนี่ย
Yes.
อ่า eat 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 ไป
<laughs> Oh, yay! What happened?
นะครับ
Mommy, I want to put in there.
No, that's your cake. Put in there. This is my cake.
It's my cake for me.
มันตัดอย่างนั้นเลยเหรอ
อืมแล้วให้ตัดยังไง
ก็ตัดเป็นซีกๆไป
ตัดไม่ซิมก็ไม่เท่ากันเลยป่ะวะ นี่ค่ะก็ตัดนี้
พ่อนะ
ฮะ
What is what's this?
Matches ครับ
What is because the magic?
เออ เมื่อกี้โทรไปไม่ทันพ่อมา พ่อไม่ทันมา มีปลาดิบด้วยนะ
Mommy can't have it.
อ่ะไปเอาช้อนมาลูกไป
I want, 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 I want to play. I want, I want to play it.
นี่ไง You cannot eat อ่ะ
I don't, I don't, I don't, I don't like, I don't like, I don't like.
อะไรพ่อ
Um.
นะครับ
What is that?
โอเค โอเค
What is that?
no ไทลี่ sad อะพ่อไทลี่กินไม่ได้อ่ะกินกินกินกับแม่แม่ป้อน อืมย่าไปอาบน้ำ
Thank you.
เลย
นี่ ให้ตาก่อนอาตากินยำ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 
ยากแบบ
โอ้ไม่ต้องถอนหายใจลูกแม่ป้อนแม่ป้อน โอ้
อืม
อืมหนูกินอันนี้อ่ะ
Mm.
อร่อยไหม กินให้ตาดูดิเนี่ย อืม
วันนี้ไม่ตักตรงนั้นดิ
โอ้
ไม่ตักของยูนี่เนี่ย
แซ่บมาก
แซ่บไหมตาถามอร่อยไหม บอกตาดิอร่อย อืม อืมดูแพทริกกินพ่อ
Mm.
แพทริกหวัดดีตายังลูก
What do what do what do you call?
มองตาด้วยเด้
ไม่มองหน้าเลย
One more.
I want I want I want cream.
You can't eat cream.
Mm.
เก่งจัง
Use this one.
This one can.
I want a cream. Why why I can't eat icing?
Because it's got milk.
Milk.
ไอซี่ อืม
แล้วยาไปไหนยา
ย่าขึ้นไปอาบน้ำแล้วเหนื่อยจัด
จะไม่ออกงานพรุ่งนี้กันเหรอ
เออสงสัยเขาจะมาเป็นวาเลนไทน์กันเขาก็เลยยุ่ง
Mm, nom, nom.
เออ ขนาดฝนตกนะ
อืม
นึกว่าจะเงียบ เวลาฝนตกมันจะเงียบเงียบ
อืม
I want to eat it.
อ้ำ
อืมอืม
โกน้อยอะไรนี้
เออหน้าเหมือนพ่อเลยอ่ะ
มีคนเหมือนมันก็ดีใจแล้ว
อืม พูดเก่งที่เป่ง
แพทริก แพทริกหันหลังทำไมอ่ะ
ดูการ์ตูน แฮร์รี่ you want lollipop?
Mommy, yes. Mommy, I don't want a,
ปั๊บปั๊บ หืม
อะไรมา
I, I don't want the cake. I want the icing.
โอเค พูดเลย
เมื่อวันวัน
I want, I want
ลืมหมด
งั้นเดี๋ยวพ่อตัดให้เดี๋ยวพ่อตัดให้
What's this? What's this? What's this? Icing?
อืม
I want the icing. Mommy,
You want
who's one icing?
เอา lollipop ไหมลูก พ่อไปเอา lollipop ให้ลูกอยู่
อร่อยใหญ่เลย
Hooray, icing. Okay. Icing.
วันเกิดฟี ฟ่า กินไอติมเค้กไอติม
Daddy, come on to me. Dad,
เหรอ
can, can you bring the chair in?
กินเค้กไม่คุ้มเลย
เขาเอาของมาให้ก็ไม่ได้กินละมันได้กินเค้กไอฟีฟ่านี่แหละเค้กไอติมเลยกินหมด
อืม
ไม่ชอบแยมมัน ไม่เอาเลยอันเนี้ย
แม่ได้กินแล้วแม่บอกอร่อย เค้กมะพร้าว
เนี่ยอ้วนข้าวนั่นเนี่ย
เค้กมะพร้าวอ่อนนะ
ข้าวเยอะ ขนมขนมก็ไม่ค่อยได้กิน ข้าวเยอะอ้วน
ทำไมวันนี้พ่อกลับไวจังอะ
What's this? What's this?
เค้กลูก
วันเกิดปีไปพิจิตรไปทำผิด
What's it K for?